สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะ ช่องพายภูเงิน family ค่ะ เจ้าของบ้านนอนหลับนะคะตอนนี้ <laughs> น้องภูหลับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตบ้านของน้องภูนะคะว่า ไปถึงไหนแล้วนะคะวันนี้ แหมเจ้าของบ้านนอนหลับสบายจังเลยนะคะช่วงกลางวัน กลางคืนนี่คึกคักตลอด <laughs> แม่เฟิร์นก็กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยขาดปากไม่ได้นะคะต้องได้กินตลอดเวลา ถ้าไม่ได้กินน่ะรั้วพัง ดึงรั้วอย่างเดียว <laughs> ลาอย่าเฮ็ดแม่ออม ลูกชายผู้ใดทำไมขี้ดื้อแท้ ลงมาอย่าง ไปตามพี่พอไปปะ ก็อัปเดตบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังมาทำงาน เริ่มทำโครงนะคะ เริ่มทำโครงแล้ว ตัวอะไรนี่ ช่างก็ ทำงานเสียงดังแต่ว่าน้องภูก็ ยังนอนหลับ แบบว่าสบายใจ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อารมณ์เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูนะคะ ไม่สนใจหรอกว่าจะทำอะไรนะคะ นอนอย่างเดียวเลยน้องภูนี่ อะไรครับเดี๋ยวออกไป นอนอย่างเดียวนะคะคุณแม่คะ อยู่ในช่วงวัยกำลังกินกำลังนอน นอนขดเหมือนหนูเลย <laughs> ดูคุณแม่ก็กินอร่อยเหลือเกินนะคะกินหญ้าอร่อยเหลือเกิน ท่านอนน้องภู เฮ้ยว่าไงเจ้าของบ้าน จะได้บ้านกับเขาไหมนี่ นอนหลับขนาดนี้นี่ สวัสดีวันตรุษจีนครับ มาสวัสดีคุณพ่อคุณแม่วันตรุษจีน มาเร็วคุณแม่ ตื่นแล้ว แต่ตอนเย็นจะใส่ชุดแดงให้กับน้องภูนะคะ ใส่ชุดแดง รับอังเปาจากคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ใช่ไหมภู งานกินหญ้าอีกแล้ว งานถนัดหรือจัง งานถนัดมากนะคะ กินหญ้า เดี๋ยวหญ้าก็ติดคอเด้อน้องภู <laughs> เสียงอะไร เดี๋ยวตอนเย็นจะใส่ชุดแดงให้กับน้องภูขายผลไม้นะคะ อร่อยไหมน้องภูกินหญ้า เดี๋ยวก็ติดคออีกเด้อภูเอ้ย เออหนอนน้อยออกแล้วนะ <laughs> ห้องทำงาน เดี๋ยวก็ได้ขึ้นโครงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นโครงแล้ว ตอนนี้ก็กำลังไลฟ์หาคะแนนค่าหลังคาอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้ก็ได้ ซื้อสีมาทานะคะ สีมาทาเหล็ก <coughs> อร่อยไหมนะ อร่อยไหมครับ ติดคอเด้อน้องภู เห็นคุณแม่กินไม่ได้หรอก อิจฉาคุณแม่อยากกินด้วย แต่ไม่รู้หรอกว่าตัวเองยังไม่มีฟันเลย เนี่ย เอาออกแล้ว เออ นั่นไงพี่น้อยเขาเอาหมอนมาให้แล้วนะ มานี่มา มาเร็วมา โอ้ยตุ๊กตาเป็ดก็ไส้แตกแล้วนะคะ เป็ดไส้แตก น้องภูเล่นนะคะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวให้เล่นตอนช่วงกลางคืน เก็บไว้ลูก เดี๋ยวเขาเล่นช่วงกลางคืน เพราะเป็ดจะไส้แตกแล้ว ในบ้านใหม่น้องภู <laughs> บ้านใหม่น้องภูกำลังสร้าง โอ้ยเคี้ยวอะไรเนาะน้องภู ก็เลยจะติดคอ อร่อยไหม ตะมุ <laughs> ตะมุตะมิอยู่ตอนนี้ โอ้ยหางสีเทาๆ นั่นไง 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 ติดคอแล้วมั้งนี่ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ